สวัสดีเพื่อนๆนี่ก็แนะนำกระตั้งปลูกไม้ด่าง ก็จริงๆกระตั้งตัวนี้ก็ออกแบบมาเพื่อปลูกพืชผักสวนครัวแบบยั่งยืนนะครับแต่ว่าไม้ด่างเป็นกระแสตอนนี้ก็ไม้ด่างไม้มงคลก็คือ อืม มันก็ปลูกได้พอดีนะครับดูแลหายเรื่องระบบน้ำนะครับอำนวยความสะดวกเรื่องระบบน้ำ ก็อำนวยความสะดวกครบวงจรนะครับสำหรับเปิดผักสวนครัวเดี๋ยวผมใช้น้ำให้เลยครับ คราวนี้ก็ใช้น้ำแล้วก็ถ้าไม่มีระบบเก็บกักน้ำก็คือนี่คือการสูญเสียของน้ำนะครับ นี่คือการสูญเสียของน้ำของธาตุอาหารนะครับ ก็เพิ่มต้นการผลิตนะครับกระทั่งนี้เป็นให้เพื่อนๆไปเลยเตะเพลดิสเพิ่มต้นการผลิต เพื่อนๆก็ผลิตกาค่ายอาชีพเสริมได้นะครับผลิตใจเองได้ ก็ให้ก็ไปเลยเตะผลิตนะครับเดี๋ยวก็ไปเลยเตะปลูกผักนะครับ น้ำเก็บมาแล้วก็คือเอาไปเติมไม่ได้นะครับเติมมันจะมีอากาศมันจะไม่หนาวนะครับก็ผักจะไม่เจ้าเยอะ ต้นไม้จะไม่เจ้านะครับก็เปิดเก็บใส่ตั้งมาได้นะครับเปิดใช้กลางต่อไป ก็ไปเลย ผัก ก็นี่ก็เตะปลูกผักกาดนะครับ ก็ปลูกแล้วก็ดูแลหายนะครับต้นเตียงก็ไม่เจ้า คือน้ำกั้งไว้ได้ปลดเอ่อ เปิดออกมาใส่ตั้งไว้ได้นะครับก็กั้งไว้ในนี้ได้เหมือนกันนะครับก็คุณสมบัติพิเศษยี่สิบก็ดีนะครับ แก้ปัญหาครบวงจรให้เปิดก้าวมาเลยเพิ่มเติมที่เพลย์ดิสนะครับ ก็ก็ดัดแปลงจากอันอะไรแบบนะครับดัดแปลงจากอันอะไรแบบก็นี่ก็ปอจำก่อนลงแปลงนะครับนี่ก็ปอจำตัวก่อนลงแปลงนะครับ ก็ ที่เอาไปลงแปลงก็มีแล้วนะครับทำตัว ก็ตัวนี้ตัวเต็มนะครับ ตัวนี้ตัวเต็มก็คือสามารถปลูกตัวได้กัน ก็เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็ให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับเข้ามาที่เพลย์ดิส ก็มีมีไม้ดังถ้วยอ้ามนะครับพญาจงอางโอ้ระดังก้นนกนะครับก็ ยังมีการโอ้ผลไม้แล้วก็ยังมีการผลิตกระตั้งนะครับ ก็เทคนิคพิเศษเรื่องปลูกพืชผักสวนครัวก็ให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือ การผลิตกระตั้งนี่ก็คือสอนออนไลน์นะครับสอนออนไลน์เปิดเข้ามาเรียนรู้ได้ผลิตกระก้ายอาชีพเสริมอาชีพหลักได้นะครับ ก็ให้เปิดแนะนำบอกต่อเพื่อนๆนะครับเพื่อบางที่บางคนโตกเลิกจ้างงานนะครับ ก็อย่างน้อยๆก็ได้ผลิตแล้วก็จ่ายปลูกผักกินเองที่บ้านก็ เออว่าบางทีขายแล้วเป็นอาชีพเสริมได้ผลิตแล้วเป็นอาชีพเสริมได้นะครับนะ ก็ช่วยบอกต่อเพื่อนๆนะครับเพื่อบางที มีความจำเป็นสำหรับเพื่อนๆ ก็ ตัวนี้อาจจะเป็นโอกาสดีของเพื่อนๆได้นะครับให้เข้ามาเรียนรู้นะครับนะ คือผมเองก็กระจายแบบนี้ให้กับเพื่อนๆ ทั่วประเทศนะครับผมก็ผลักดันไปเรื่อยๆก็ความหวังก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าแล้วก็แจ้ต่อให้เพื่อนๆเพื่อ มีความจำเป็นสำหรับบางคนนะครับ ก็ช่วยกันผลักดันเรื่องนี้นะครับนะก็คลิปนี้ตอนนี้นะครับนะสวัสดีครับ